จังหวัดเพชรบูรณ์ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติ ประจำปี 2563 ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันศุกร์ที่ 18 กันยายน 2563 เวลา 14 นาฬิกา นายนิเวศ หาญสมุทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันประมงแห่งชาติ ประจำปี 2563 ระดับจังหวัด ณ โครงการอ่างเก็บน้ำรัตนัย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ หมู่ที่ 6 ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนางจันแรม ศรีเดช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาค้อ กล่าวบรรยายสรุปข้อมูลพื้นฐาน ประวัติความเป็นมา และแนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำของตำบลเขาค้อ และว่าที่ร้อยตรีชลัด พุ่มช่วย ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ว่าที่ร้อยตรีชัยรัตน์ พุ่มช่วย ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่า สืบเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2549 เห็นชอบให้เปลี่ยนแปลงวันประมงแห่งชาติ จากเดิมวันที่ 13 เมษายน เป็นวันที่ 21 กันยายนของทุกปี จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพชรบูรณ์ และองค์การบริหารส่วนตำบลเขาค้อ จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันประมงแห่งชาติ ประจำปี 2563 ระดับจังหวัดขึ้น ณ โครงการอ่างเก็บน้ำรัตนัย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ หมู่ที่ 6 ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่า และการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำ ให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน โดยการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้มีจำนวน 310,000 ตัว ประกอบด้วยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน 100,000 ตัว ปลายี่สกจำนวน 200,000 ตัว และปลาบึกจำนวน 10 ตัว ซึ่งผลิตจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพชรบูรณ์ ซึ่งนอกจากการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่อ่างเก็บน้ำรัตนัย อันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ยังได้มอบพันธุ์สัตว์น้ำให้กับผู้ใหญ่บ้านทั้ง 14 หมู่บ้านของตำบลเขาค้อ เพื่อนำไปปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะของหมู่บ้าน หมู่บ้านละ 5,000 ตัวอีกด้วย ทั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานอ่างเก็บน้ำรัตนัย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาค้อ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ ชปภ. ประมง ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ และปรีชา ศรีบุปผา ภาพ เพลินจิต สวนศิลป์พงศ์ สวท.เพชรบูรณ์ รายงาน